เด็นร้อนที่สุดของวันนี้นะครับหลังจากที่ศาลชั้นต้นนะฮะศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกลุงพล
ค่ะ
นะยี่สิบปีจากทั้งหมดสองข้อหาด้วยกันก็คือทั้งเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและก็ข้อหาเรื่องพรากผู้เยาว์คดีน้องชมพู่นะฮะถึงแม้จะเป็นศาลชั้นต้นแต่วันนี้พอมีคำตัดสินออกมาก็มีความเห็นจากหลากหลาย คนที่ทั้งเคยไปใกล้ชิดลุงพล
ค่ะ
อย่างทนายตั้ม
อืม
ทนายตั้มนี่ถ้ายังจำกันได้ครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับไปช่วยลุงพลอยู่ช่วงนึงนะ
เคยเป็นทนายความทำคดีให้ลุงพลเลย
อ่า ก็น่าจะรู้ข้อมูลเชิงลึกว่าคดีนี้เนี่ยทิศทางมันน่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปถามทนายตั้มว่ามองยังไงเมื่อวันนี้ศาลตัดสินออกมาแล้วปรากฏว่าทนายตั้มสิทธาเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยส่วนตัวผิดคาดเหมือนกันนะฮะที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้เพราะว่าตัวเองในฐานะที่เคยเข้าไปดูพยานหลักฐาน
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยลุงพลสู้ได้นะถ้าจะสู้จริงๆนะ
ค่ะ
ถ้าทีมทนายความเก่งกว่านี้นะ
เออ
ทางทนายตั้มบอกเลยว่ามีโอกาสที่ลุงพลจะรอดเอาลองฟังทนายตั้มวันนี้ดูครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยบอกไว้แล้วล่ะคดีเนี้ยว่าใครทำก็ยกนะครับแต่ว่าแปลกใจคำพิพากษาเหมือนกันว่าวันนี้ทำไมถึงลงโทษได้ก็ตอนหลังก็มารู้ครับว่าแนวทางการต่อสู้ของทนายของลุงพลเนี่ยเขาไปต่อสู้เรื่องหมาเอ่อปลาส้ม นะครับว่าปลาส้มเนี่ยเป็นฆาตกรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากที่เห็นยูทูบเบอร์เขาพูดกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพี่เนี่ยพี่คงจะไปต่อสู้ในเรื่องของเอ่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นะครับที่เขาคือเรื่องเนี้ยประจักษ์พยานไม่มีมีแค่ ใครอยู่คนหนึ่งอะที่มาบอกว่าเห็นลุงพลช่วงเวลานี้แต่ไม่ได้เห็นลุงพลกับน้องชมพู่นะครับฉะนั้นก็ไม่มีประจักษ์พยานอะเห็นลุงพลกับน้องชมพู่นะครับแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปเจอเส้นผมข้างบนที่น้องเสียชีวิตกับในรถของลุงพลเป็นเส้นผมที่มีรอยตัด ลักษณะเดียวกันจริงๆเนี่ยเราต้องเอาหลักฐานวิทยาศาสตร์ไปเลยว่าการตัดลักษณะเนี้ยนะครับมัน สามารถที่จะใช้มีดแบบไหนยังไงมันก็ตัดเป็นแบบนี้ได้
นี่นี่คือสิ่งที่ทนายตั้มให้น้ำหนักที่สุดเลยก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะทนายตั้มบอกเราต้องสู้ด้วยเรื่องนี้แล้วพูดแต่แรกแล้วว่าคดีนี้
อืม
ใครมาช่วยลุงพลเนี่ยใครทำเนี่ยก็ยกฟ้องหมดลุงพลรอดหมด
เออ ค่ะ
เนื่องจากเป็นคดีที่ดูแล้วพยานหลักฐานเบาบางไม่สามารถเอาผิดลุงพลได้อย่างเส้นผมที่ถูกสับที่พบในจุดเกิดเหตุและในรถลุงพลก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นผมของใครพิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นสายฝั่งของแม่ไม่ได้ถึงขั้นระบุว่าเป็นของใครรอยขาดที่บอกมีของมีคมอะไรแล้วตัดแล้วเกิดรอยเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นว่าพิสูจน์ได้ว่าเอ่อจะเป็นความผิดของลุงพลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นทนายตั้มก็บอกนะครับว่า
เออ
ทนายลุงพลเนี่ยพลาด พลาดที่ไม่นำผู้เชี่ยวชาญมาสืบพยานต่อสู้ประเด็นนี้กลับไปต่อสู้อีกเรื่องหนึ่งว่าอาจจะเป็นหมาพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีน้ำหนักที่ศาลจะฟังศาลเนี่ยเชื่อหลักฐานฝั่งโจทก์ซึ่งตำรวจก็รวบรวมได้แน่นหนามากกว่าทนายทางฝั่งลุงพลลุงพลก็เลยโดนจำคุกส่วนคำให้การลุงพลที่ก็บอกก็มีพิรุธวันเกิดเหตุลุงพลให้การว่าไปบอกพระว่าน้องชมพู่หายทั้งที่มือถือลุงพลอยู่กับป้าแตนและมีมือถืออยู่เครื่องเดียวเกิดข้อสงสัยว่าแล้วลุงพลเนี่ยรู้ได้อย่างไรประเด็นนี้ทนายตั้มมองว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลก็มองจากความพิรุธต่างๆเหล่านี้แหละนะคำให้การที่พูดครั้งหนึ่งกับอีกครั้งหนึ่งไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นถ้าถามไปข้างหน้าทนายตั้มและชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีโอกาสที่ทางฝั่งของลุงพลจะสู้ยังไงได้บ้างหลังจากนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ
คือทนายตั้มบอกปกติเนี่ยในชั้นอุทธรณ์ก็ตามแต่เขาจะไม่นำสืบพยานแล้วแต่เขาจะเอาหลักฐานเดิมนี่แหละ
ค่ะ
ที่ว่ากันมาในศาลชั้นต้นเนี่ยมาให้ศาลอุทธรณ์ท่านอ่านเพราะฉะนั้นผลที่จะออกมาก็ออกได้ทุกทางครับไม่ว่าจะเป็นเจตนาฆ่าก็อาจจะไปได้นะ
อันนี้หนักขึ้นนะ
อาจจะหนักขึ้นก็เป็นไปได้
เออ
นะฮะคืออาจจะมองว่าการเอาตัวน้องไปเนี่ยเล็งเห็นผลว่าน้องอาจจะเสียชีวิต
ค่ะ
อันนี้อาจจะโดนหนักขึ้นก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันอาจจะกลับกันเป็นคุณกับลุงพลในภายหลังคือยกฟ้อง
ค่ะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะยืนตามศาลชั้นต้นมันออกได้ทุกหน้าครับเมื่อถามทนายตั้มว่าตอนที่เคยเข้าไปช่วยคดีให้ลุงพลตอนนั้นเนี่ย เห็นรายละเอียดอะไรบ้าง ทนายตั้มบอกว่าพอเข้าไปเนี่ยก็พอจะรู้เรื่องบ้างแหละแต่เอาละไม่ขอลงรายละเอียดไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกัน แต่ถ้าถามว่าหลังจากนี้มีโอกาสไหมที่ทนายตั้มจะเข้าไปมีบทบาททำคดีให้ลุงพลอีกครั้ง ทนายตั้มไม่ได้ตอบตรงๆนะฮะทนายตั้มบอกแค่ว่าอ๋อตอนนี้เห็นลุงพลเขาไปเรียนกฎหมายมาเยอะแล้วเขาไปเรียนรู้ข้อกฎหมายเพิ่มเติมจนเชี่ยวชาญและเรียนเนติด้วยนะ
อืม อ๋อ
ทนายตั้มคงไม่จำเป็นต้องไปยุ่งแล้วมั้งฟังทนายตั้มดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยที่ลุงพลถูกดำเนินคดีนะพี่เป็นคนไปซักค้านเขานะครับซักค้านพยานฝั่งตรงข้ามที่เขาจะไม่ให้ลุงพลประกันตัว นะครับตอนนั้นนะพี่อยู่คนเดียวเลยนะไปช่วยเขานะครับแล้วเป็นยังไงตอนหลังนะครับลุงพลนี่นอกจากเรียนกฎหมายแล้วเนี่ยจะไปเรียนเนด้วยนะครับ หมายถึงเนติไม่ใช่เนรคุณนะเออแล้วแล้วเราเขาเขามีความรู้เรื่องกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องไปยุ่งทำไมอ่ะ นะครับก็ให้จัดการไปเองสิ
มองไหมครับว่าถ้าวันนี้เราเป็นทนายลุงพลมีโอกาสรอดสูง
ผมมั่นใจนะตั้งแต่ตอนที่บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับแล้วผมถึงบอกไงว่าเรื่องนี้ ผมว่าใครทำก็ยกผมเคยพูดคำนี้ผมเคยพูดคำนี้นะ เออนะครับเพราะว่าผมดูพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วว่ามันมันค่อนข้างที่จะบาง
อืมก็ยังยืนยันคำเดิมทนายตั้มบอกว่าถ้าดูพยานหลักฐานเท่าที่เห็นเนี่ยมันเบาบางเกินไปที่จะเอาผิดเพราะฉะนั้นใครทำก็ยกแต่อันนี้แสดงว่าทนายฝั่งลุงพลเนี่ยพลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วถ้าสู้ถึงชั้นฎีกากันจริงๆเนี่ย อย่างน้อยๆสามปีทนายตั้มว่า
อ๋อคือในมุมทนายตั้มเนี่ยมองว่าถ้าจะสู้จริงๆเนี่ยลุงพลสู้ต่อได้แต่ถ้าไปฟังในมุมของอัยการ
อืม อืม
อย่าไปคิดแบบทนายโบราณแบบนักกฎหมายโบราณว่าต้องมีประจักษ์พยาน
อัยการเห็นต่างกับทนายตั้มนะคะ ในมุมของอัยการอย่างอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้ทีมข่าวเราเนี่ยก็ได้คุยกับ
การยืนยันบางทีไม่มีคนเห็นหรอก แต่ทำไมถึงเอาได้เอาอยู่เพราะว่า พยานหลักฐานต่างๆมันชี้เป้าได้
อาจารย์ปรเมศวร์นะ
มูลเหตุจูงใจ
ครับ
อาจารย์ปรเมศวร์บอกว่าคดีนี้ส่วนตัวยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียดแต่การที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้อาจารย์บอกว่าแสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว
มันก็เหมือนว่ามันไม่มีแต่ผมว่ามันน่า
มองว่าคดีอาจไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานเสมอไปแต่มีพยานแวดล้อมและนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้และมีความสมเหตุสมผลทำให้ศาลลงโทษได้
อืม อืม
พอถามว่าจากพยานหลักฐานที่ศาลยกในคำวินิจฉัยลุงพลมีโอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้ไหมอาจารย์ปรเมศวร์บอกว่าส่วนตัวมองว่ายากค่ะ
อ๋อ
เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมากศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าถามส่วนตัวอาจารย์ปรเมศวร์จะสู้จนหลุดในชั้นต่อๆไปได้ไหมอาจารย์มองว่ายาก
ประเมินว่ายากค่ะ
จากพยานหลักฐานต่างๆที่ศาลยกมาในคำวินิจฉัยนะคะเท่าที่ดูลุงพลยังมีสิทธิ์ต่อสู้จนแบบจนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้ไหมคะ
ผมผมยังไม่เห็นคำพิพากษานะแต่ผมว่าเรื่องนี้ ใช้เวลานานในการพิพากษาส่งไปยังอธิบดีผู้พิพากษาภาค คือผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ ผมว่าก็คงมีความละเอียดรอบคอบแล้วการอ่านคำพิพากษายาวนานมากนั่นหมายความว่าเขียนละเอียดทุกมิติเหมือนกับคดีโลนินยา ที่นายทหารคนหนึ่งโดนจำคุก คดีนี้คำพิพากษานะหนึ่งร้อยห้าสิบหน้า เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถึงศาลฎีกาจะตัดสินเนี่ยผมว่ายากเพราะว่าเขาต้องลงละเอียดยิ่งคดีที่ประชาชนสนใจเนี่ยศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติด้วยซ้ำไป
อันนี้ก็มองต่างกับทนายตั้มนะทีนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยวันนี้เหมือนกันนะฮะคือย่อหน้าสุดท้ายของคำพิพากษาฉบับย่อที่ปรากฏออกมาแนบความเห็นอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่กับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารที่บอกว่าตรวจสำนวนทำความเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์กับโจทก์ร่วมมีข้อสงสัยตามสมควรเห็นควรให้ยกฟ้องฮะโดยให้รวมเอาไว้ในสำนวนอันนี้แหละ จะสามารถเป็นข้อที่ฝ่ายลุงพลเอาไปใช้ต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาต่อไปได้ไหม
ค่ะ
ถามอาจารย์ปรเมศวร์ประเด็นนี้อาจารย์ก็บอกเบื้องต้นแค่ว่าส่วนตัวยังไม่เห็นรายละเอียดดังกล่าวแต่เชื่อว่า อาจจะหมายถึงข้อหาอื่นๆที่มีการยกฟ้องไปหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ชัดในความหมาย
อืม ค่ะ
ว่าที่ความเห็นว่าต้องให้ยกฟ้องเนี่ยหมายถึงยกฟ้องอะไร
ค่ะ
ยกฟ้องข้อหาไหนซึ่งต้องไปดูว่าพยานโจทก์ตรงไหนน่าสงสัยขอไปดูรายละเอียดก่อนแต่ก็มองว่า ถ้าเกิดว่าเป็นข้อสำคัญจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ฝ่ายลุงพลไปต่อสู้คดีได้เหมือนกันนะฮะซึ่งอาจารย์ปรเมศก็เชื่อว่าคดีนี้เนี่ยก็อุทธรณ์กันต่อยาวๆไปใช้เวลาจริงๆอาจารย์มองว่าไม่น่าถึงสองปีนะจะจบชั้นฎีกาเมื่อกี้นี้อาจารย์เมื่อกี้นี้ทนายตั้มบอกสามปีอย่างน้อยแต่ถามอาจารย์ปรเมศบอกถ้าจะจบฎีกาเนี่ยอาจจะไม่เกินสองปีอย่างน้อยคำพิพากษาในศาลชั้นต้นก็ออกมาแล้วในวันนี้ทำให้สังคมได้ตาสว่างขึ้นแล้วอาจารย์ว่าแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม